บรรดาลูกรักทั้งหลาย ตอนนี้เราก็ไปเที่ยวชมเกาะกันต่อไป ออกจากเกาะปัญญีหมู่บ้านที่มีความสำคัญในทะเล แต่อย่าลืมว่าพวกนี้เขาถือศาสนาอิสลามกันทั้งหมด ปีก่อนๆพ่อไปไม่เคยเห็นมีตำรวจ แต่ปีนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่3 คนแต่ก็เหลือคนเดียว พอขึ้นไปพี่แกวางปืนอยู่ก็รีบหยิบปืน ในที่นี้ก็ไปพบน้องสาวเสียจวนที่เป็นเจ้าของโรงน้ำแข็ง ที่หน้าอำเภอมโนรมข้าม เธอเป็นนายกเทศมนตรีหญิงน่ากลัวจะเป็นนายกทางลพบุรี อาจจะเป็นที่อะไรพอจำไม่ได้เนาะ ก็ไม่รู้มันอำเภออะไร ก็ช่างเถอะ แล้วก็ไปเจอครูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นก็ไปภูเขาอิงกัน แต่ความจริงภูเขาอิงกันนี่พอก็ไม่เห็นมันมีอะไรแปลก มันก็เป็นภูเขาแต่ว่าปีนี้น้ำลงมาก เชิงผาที่ยื่นออกไปน้ำขึ้นมาจะเห็นปลาว่ายสบาย น่าชมดี แต่ถ้าว่านิยายของภูเขาอิงกันนี่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตมาก คือเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่มีฉางข้าวมากอยู่ที่พังงา ที่ตะกัวป่า ปีนั้นปรากฏว่าช้างมาทำลายฉางข้าวของแกแกโกรธจัด จึงคว้าหอกเข้ามาไล่จะฆ่าช้าง เดินไปเดินมาปรากฏว่าปลาย ด้ามหอกไปกระทบเขาลูกหนึ่งปรากฏยอดเขาขาดไป แล้วกลายไปตั้งอยู่กลายเป็นเขาลูกหย่อม หลังจากที่พบช้างแล้วแกก็ฆ่าช้างตาย ฆ่าช้างตายแล้วจึงกระชากงาออกจากปาก เอางาขว้างไปในทะเลกลายเป็นภูเขาเหมือนกับงาสองอันอิงกัน เรื่องนี้พออ่านแล้วรู้สึกว่าโกหกน่าดู เป็นนั้นว่าเรื่องนี้เขาจะว่ายังไงก็ช่างเขามันเป็นเรื่องปรัมปรา หลังจากเที่ยวภูเขาอิงกันแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายเรือก็นำเลาะลัดตัดเข้ามา ไปลอดช่องเขาช่องเขาก็มีรังนกนางแอ่น เห็นรังนกนางแอ่นแล้วก็รู้สึกสงสาร อุตส่าห์ทำรังไว้เป็นที่อาศัยแต่ว่าคนจังไรก็เอารังมากิน เป็นอันว่าเรากลับเวลาขากลับก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ <coughs> เที่ยวทะเลตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกสำหรับพ่อ แต่ว่าสำหรับลูกคงสนุกทั้งนี้เพราะอะไร พ่อมันหมดสนุกไปแล้วลูกรัก แต่ความสนุกรื่นเริงจริงๆของพ่อก็คือหนึ่ง ถ้าเห็นลูกทั้งหมดมีจิตเมตตาปราณี ปรารถนาสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุข อันนี้พ่อสนุกใจจริงๆรายการที่สอง เห็นลูกบริบูรณ์บริสีราจารวัตร รายการที่สามลูกของพ่อรู้จักตัดนิวรณ์5ประการ รายการที่สี่มีกำลังจิตเข้าประหัตประหารสร้างสังขารุเปกขาญาณให้เกิด นี่นะที่พ่อมีความรื่นเริงมีกำลังกายกำลังใจทำทุกอย่างได้ก็เพราะลูกทุกคนเป็นคนดี อยู่ในโอวาทขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ฉะนั้นลูกทุกคนจึงเป็นที่รักของพ่อ ใครเขาจะเกลียดใครเขาจะชังลูกเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าต้องการอย่างเดียวคือจะนำทางให้ลูกพ้นทุกข์ เข้าไปหาแดนความสุขที่ไม่มีความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆไม่มีความหนักใจแม้แต่น้อยนั่นคือพระนิพพาน แต่ว่าลูกรักทุกคนก็ทำแล้วทุกอย่างตามอารมณ์ที่พ่อตั้งใจไว้นี่ความสุขใจความรื่นเริงหรรษาของพ่อมีตรงนี้ ในการเดินทางมาคราวนี้พ่อไม่มีจุดประสงค์ ใจลูกทุกคนต้องจับจ่ายใช้สอยใดๆทั้งหมดทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นการสนองความดีที่ลูกเสียสละ เวลาการงานของลูกความสุขของลูกไปสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร แต่ก็มีลูก สู้สาสละเงินช่วยกันในการออกค่าเดินทาง อันนี้พ่อก็ขอบใจแต่ถ้าว่าเสียดายอยู่นิด ถ้าลูกนำเงินจำนวนนี้มาติดตัวเขาไว้ซื้อของเป็นที่ระลึกไม่ผิดกฎหมายเวลากลับก็จะเป็นการดี แต่อาศัยที่ลูกนี้เป็นนักเสียสละพ่อก็ไม่ว่าเป็นความดีของลูก แต่น้ำใจของพ่อจริงๆอยากจะให้ลูกชายและหญิงทุกคนที่มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว ได้ท่องเที่ยวมาดูภูมิประเทศภาคใต้ และก็เพื่อจะจำไว้ว่าที่ใดจะเป็นที่พักของเราบ้าง นี่ให้จดจำกับตรงนี้ เพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้างานสายนี้ของเราจะต้องมี เพราะแผนการุญยเทพของบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่ทำขึ้น ปรากฏว่าวันที่19แล้วก็เดินทางกันต่อท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ชวนว่าวันนี้จะไปไหน พ่อก็บอกว่าตามใจท่าน วันนี้เรามีการตั้งศาล ที่โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต การตั้งศาลในคราวนี้แล้วก็มีสิ่งที่สะดุดใจอยู่นิด นั่นก็คือคนในเขตของโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตป่ากระบี่ บางท่านที่ไม่มีความเข้าใจเพราะว่าถือวิทยาศาสตร์มากเกินไปก็ไม่ทราบ ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความคิดว่าเป็นการไม่สมควรอาจจะมีอยู่บ้างต้องขออภัย แต่เรื่องนี้พ่อไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งพ่อเองก็มีอารมณ์อย่างนี้อยู่ก่อน แต่ว่าน่าสนใจอยู่นิดหนึ่ง เมื่อเวลาเชิญบวงสรวง ตอนนั้นรู้สึกว่าพอเสร็จ ท่านก็มาบอกอะไรต่ออะไรกันมากถึงความปลอดภัยของประเทศถึงความทรงอยู่ ว่าการประเทศของเราที่จะเป็นทาสของคอมมิวนิสต์นั้นเป็นไปไม่ได้ ยังไงยังไงประเทศไทยก็ปลอดภัยท่านมาพูดถึงทรัพย์สินหลายจุด ว่าทรัพย์สินเป็นทรัพยากรต่างๆมีมากในภาคใต้และภาคเหนือภาคกลาง ความจริงเมืองไทยเรานี่เรานั่งทับนอนทับเงินทองแก้วแหวนของที่มีค่ามีราคามาก แม้แต่ว่าแก๊สหรือน้ำมัน เนื้อแร่ยูเรเนียมเพชรนิลจินดามีเยอะ วันนั้นรู้สึกว่าท่านจะเปิดให้พ่อเห็นตามจุดสายใต้ทั้งหมด แต่ว่าปรากฏว่าที่เราตั้งศาลกัน ท่านบอกว่าที่ตรงนี้มีแร่เงินมาก แล้วก็บอกถึงจังหวัด นอกจากจังหวัดกระบี่ก็มีจังหวัดพังงา มีจังหวัดพัทลุงอะไรพวกนี้ มีหลายจังหวัด มีแร่เงิน แล้วก็มีทอง มีอะไรเยอะแยะ พ่อขี้เกียจจำ ท่านบอกสัญลักษณ์ว่าเราจะรู้จักแร่เงิน ขุดลงไปแล้วด้านบนจะมีดินสีแดงคล้ายลูกรัง ณ ตอนนั้นก็จะมีเขาเรียกหินดาน มีสีนวล ที่ไหนมีสภาพอย่างนี้ที่นั่นมีแร่เงิน แล้วก็แร่เงินนี่มีมาก ท่านบอกว่าชั้นแรก จะมีจำนวนนับเป็นแสนแสนตัน ชั้นที่สองที่สามที่สี่ จะมีจำนวนนับเป็นสิบสิบล้านตัน ไม่ใช่ที่กระบี่แห่งเดียวนะ คือนับตั้งแต่กระบี่ไปถึงพังงา แล้วก็อะไร สตูลและจังหวัดตรังอะไรพวกนี้ทุกจะเป็น4จังหวัด การขุดลงไปก็ไม่ลึกจนเกินไปในระยะต้นพ่อจะไม่พูดละ บอกกันไว้เท่านั้นว่ามีของที่มีทรัพยากรที่มีค่ามาก แต่คนไทยพูดจะไปดีอะไรต้องฝรั่งพูด ฝรั่งพูดคนไทยจึงจะฟังเพราะถ้าคนไทยพูดฟังแล้วก็ผ่านหูไป ฉะนั้นเมื่อพ่อเห็นว่าคำพูดของพ่อไม่มีค่าจึงทิ้งไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเห็นใครเห็นว่ามีค่าเมื่อไร แม้เทวดาอนุญาตก็จะพูดมากกว่านี้ ถามท่านว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้จะขึ้นมาได้หมดเมื่อไร เมื่อไรจะมีโอกาสเทวดาท่านบอกว่าคนดีคนไทยดีเมื่อไรทรัพยากรทั้งหลายขึ้นมากเมื่อนั้น และประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ อินโดนีเซียก็ดีมาเลเซียก็ดีพม่าก็ดีลาวก็ดีเขมรก็ดีอะไรก็ตาม ไทยใหญ่ไทยเล็กอะไรก็ตามทั้งหมด เขาจะขนานผนึกเข้ามาเป็นปึกแผ่นอันเดียวกัน รวมความเอเชียนทั้งหมดเท่านั้น จะเป็นเพื่อนกับเราและทุกประเทศก็อยากจะเป็นเพื่อนเพราะอาศัยความร่ำรวยเป็นปัจจัย สำหรับน้ำมันก็เป็นคลังใหญ่ที่สุดของโลก แต่ยังขึ้นมาหมดไม่ได้ก็เพราะว่าคนไทยยังดีไม่พอ สำหรับประเทศไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่มีโอกาส เป็นอันว่าเมื่อบวงสรวงเสร็จ เวลา 12:30 น.ก็ออกเดินทางไปปาก อ่าวกระบี่ ในวันนี้ก็สนุก แลนของกองบัญชาการทหารสูงสุด เจ้าหน้าที่เข้าเติมน้ำมันที่ปั๊มสามทหาร รถของคณะเราอีกนอกจากนั้นก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มตราดาว รถแล่นความจริงห่างกันเล็กน้อยไม่ถึงครึ่งกิโล รถแล่นออกได้ไม่ได้เลี้ยวซ้ายแลขวาคิดว่าพวกเราไม่คอย ก็วิ่งอ้าวตะบึงเป็นนั้นว่าคณะในรถแล่นเลยไม่ได้เที่ยวทะเล ไปคอยอยู่ที่หาดนพรัตน์ธารา เป็นนั้นว่าพบกันที่นั่นวันปีสำหรับปีนี้ก็แปลกหาดนั้นเป็นหาดจริงๆหาดยาวมากไกลเกือบจะถึงกิโลเพราะไม่เคยเห็น เพราะมาทุกคราวน้ำทะเลไม่ได้ลงน้ำทะเลขึ้นมองไม่เห็นหาด เห็นได้เพียงว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ตั้งอยู่ชายทะเลเฉยๆ การเที่ยวเรือคราวนี้โต้คลื่นสนุก เห็นเกาะเกาะหนึ่งที่เป็นเกาะที่สวยสดงดงามเพราะว่าน้ำใสสะอาด โดยการเดินทางปรากฏว่าวันนั้นมีคนเดินทางไปประมาณ500คนเศษไปที่เกาะนั้นไปพักแรมกัน พ่อคิดว่าปีต่อไป การเดินทางพ่อจะใช้ระยะเดินทางในเขตสั้น จะให้ลูกทั้งหลายได้มีโอกาสได้ชมภูมิประเทศในทะเลและชายทะเล ให้ซึ้งถึงใจสมควรแก่การเหน็ดเหนื่อยความดีของลูก อยากจะไปที่เกาะนั้น ถ้าเป็นว่าสำหรับเดือนกันยายน 2521 พ่อจะต้องเดินทางให้กันยาหรือสิงหาพ่อจำไม่ได้ มาที่ อะไร ทุ่งสงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขาจะทำงานปีของสถานี หรือว่าเป็นวันเปิด เป็นวันเปิดกองกำกับการ ตอนนั้นพ่อจะมาถ้ามีโอกาสบังเอิญถ้าว่าเป็นวันค่ำวันเสาร์วันอาทิตย์ ยังไม่ได้ดูปฏิทิน ว่าอยากจะชวนลูก มาจอดเรือกันอยู่แล้วมาจอดรถกันอยู่ที่ กระบี่ แต่ก็ต้องเสียเวลา2 วัน ต้องลาวันศุกร์กับลาวันจันทร์ วันศุกร์มาถึงกระบี่ วันเสาร์เราลงเรือ ไปที่เกาะนั้นถ้าคลื่นลมไม่มาก ค้างวันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันจันทร์เดินทางกลับ แต่ความจริงอาจจะต้องลาถึงวันอังคาร กลับมานอนพักเช้าวันอังคารเดินทางกลับถ้าเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าจะมาในระยะอื่นก็เหมือนกันแต่ระยะนี้ก็ไม่แน่ใจนักว่าทุกคนจะมาได้ ถ้าเรามากันได้จริงๆแล้วควรจะมากันปีหน้าดีกว่า ให้บ้านพักของโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตสำเร็จรูป ท่านบอกว่ามาพักกันได้ตั้ง100 คน แต่ตอนนี้เราก็ควรจะตั้งมุมกันมาเลย พอมาถึงปั๊บเราก็ต้องไม่ฟังเสียง จัดทำอาหารการบริโภคกันทันทีเมื่อท่านจะเลี้ยงให้เป็นวาระคือว่ามื้อแรกที่เราเข้ามาถึง เรายอมให้เลี้ยงนอกจากนั้นเราทำกันเอง เพื่อความเบาใจของท่านการเช่าเรือไปเช่าเรือมา เราก็พยายามออกกันเสียให้ครบ หมดเรื่องแต่ท่านคงจะไม่ยอมยอมหรือไม่ยอมท่านไม่ยอมเราก็ไม่ยอมเพื่อความเบาใจก็สนุกสบายดี ได้การอย่างนี้ถ้าบังเอิญลูกทั้งหลายจะขัดข้องอยู่บ้าง พ่อก็คิดว่าจะหาทางเรื่องเรือแพ แต่ว่าพ่อช่วยยังไงไงแกก็ไม่เอาปีนี้ก็ในนามของลูกแกก็ไม่เอาก็ต้องคิด เป็นอันว่าท่องเรือปีนี้เป็นของอัศจรรย์ เมื่อเรือทอดสมอแล้วมันก็มีสัตว์ตนหนึ่ง ว่ายเข้ามาหาเรือทุกคนเห็นกันเขาบอกว่าจะโกรธไม่ใช่ สีเหลืองคล้ายทอง พ่อบอกว่ามาเลยมาเลยเข้ามาเลยมาเลยแกก็หันหน้ามาตรงพ่อว่ายรีบเข้ามาแบบดีใจ พอเข้ามาใกล้เห็นคนตามธรรมดาสัตว์ประเภทนี้จะไม่พยายามเข้าหาคนเพราะกลัวคน เห็นพวกเราแกดำพลุบลอดเรือ พอแกดำพ่อก็หันดูทางเดด้านหนึ่งแกโผล่พอดี มันว่องไวจะแบบนี้แค่เราเหลียวหน้าไปเท่านั้นไม่ได้เอาหน้าคาไว้ พอแกดำลงไปพ่อก็หันหน้าไปพอดี หันหน้าไปทันที ดูว่าแกจะโผล่ตรงไหนแกก็โผล่ทันทีตามสายตาที่ไปถึง กลายเป็นสัตว์ที่อัศจรรย์แกก็หันเลี้ยวเข้ามาเล่นทางท้ายเรือ ถ้ามองกันไปแล้วพ่อคิดว่าไม่ใช่สัตว์จริง เมื่อขึ้นมาบนหาดนพรัตน์ธารา นั่งรถเข้ามาที่สุสานหอย75 ล้านปีเขาฝรั่งเขาบอกว่า35 ล้านปีถึง75 ล้านปี แต่พ่อลงไปนั่งก็มีเทวดาท่านหนึ่งท่านบอกว่า67 ล้านปี ท่านถามว่าจะเวลาแน่นอนไหมบอกเวลาที่แน่นอนจริงๆท่านบอกว่ามี67 ล้านปีท่านบอกเศษด้วยพอเลยไม่จำเศษ เพราะไม่มีความสำคัญมันจะกี่ล้านปีมันก็เรื่องของหอยตาย หอยตายได้ชั้นใดชีวิตของเราก็ตายเหมือนหอยชั้นนั้น สิ่งที่มันจะคงอยู่ได้ก็คือกระดูกคงนานหน่อยในที่สุดมันก็จมพื้นปฐพี ขึ้นชื่อว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเป็นของเที่ยง ก่อนที่เราจะตายจงคิดไว้ว่าเราจะตายครั้งนี้เป็นครั้งแรกและไม่มีการตายต่อไปนั่นคือพระนิพพาน พ่อมั่นใจในพละกำลังใจของลูกและความดีของลูก ว่าพระนิพพานสมบัติจะไม่ขาดไปจากกำลังจิตของลูก และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ลูกต้องได้แน่นอนนี่เป็นความหวังของพ่อ แต่ถ้าว่าถ้าลูกของพ่อลืมความดีเสียเมื่อไร จิตใจไปพัวพันอยู่ในราคะก็ดี พัวพันอยู่ในโลภะความโลภก็ดี พัวพันอยู่ในความโกรธความพยาบาทก็ดีพัวพันอยู่ในความหลงก็ดี เป็นอันว่าลูกกับพ่อนี้ต้องแยกทางกันเดิน ไม่ใช่พ่อโกรธลูกแต่เวลาตายจริงๆเราตามกันไม่ไหว ความว่าลูกรักทุกคนคงจะจำได้คงจะละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้คือพยายามละทีละน้อย ปลดเปลื้องมันไปไม่ช้ามันก็หมด เป็นนั้นว่าขอพูดถึงสัตว์ตัวนั้น ขณะที่พ่อนั่งรถมา จากหาดนพรัตน์ธารา จะเข้าทั้งเขตสุสานหอย75ล้านปีหรือ35ล้านปีที่เทวดาบอก67ล้านปี ก็ปรากฏว่า มีเทวดาท่านหนึ่ง แต่งตัวสวยสดงดงามมีประกายพรึกทั้งตัว เครื่องประดับเป็นเพชรสีขาวสวยมาก มีแสงสว่างท่านมานั่งข้างพ่อในรถ ยกมือไหว้รายงานว่าผมเป็นสมุทรเทวา หมายถึงว่าเป็นเทวดาที่รักษามหาสมุทร และท่านก็บอกว่าสัตว์ตัวนั้นเป็นสัตว์ที่ผลนิรมิตขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่ามีความดีใจและก็ปลื้มใจกับนักบุญที่มากัน เห็นว่านักบุญส่วนใหญ่ที่มานั้นมีวิสัยจะเข้าถึงพระนิพพานมากผมมาโมทนา และก็โมทนาในความดีที่ท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งจังหวัดกระบี่ ที่ท่านมีความดีท่านกล่าวว่าบุคคลผู้นี้ก็ไม่มีโอกาสจะเกิดต่อไป ฉะนั้นเมื่อนักบุญมากันมากก็ชื่อว่าเป็นกลุ่มบุญใหญ่ที่ได้มาโมทนาด้วย ช่วยให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัย ท่านบอกว่านับตั้งแต่ย่างที่เวลาพวกเราเดินเรือเดินกันลงเรือมาท่านไม่ได้ห่างพวกเรา ท่านลอยอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่มีใครสนใจในท่านแม้แต่พ่อเอง พ่อก็ไม่ได้คิดอะไรมาก มัวแต่มองดูความรื่นเริงหรรษาของบรรดาโลกทั้งหลายทำให้ใจชื่นบาน รู้สึกว่ากำลังใจของพ่อเป็นสุขมากแต่รู้สึกว่าคิดถึงบุคคลที่นั่งรถแล่น ว่าไม่มีโอกาสได้มารื่นเริงหรรษาในทะเลในคราวนี้ เป็นอันว่าเราเที่ยวจังหวัดกระบี่กันก็จบหมดเวลาก็กลับกลับกันก็เย็นค่ำมาก เวลาที่เรากลับ ถึงโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ พ่อไม่ได้จดเวลา แต่หวังว่าอ๋อดูมันว่าจะเป็นเวลา 16:45 น.
พอ 16:45 น.นี่เราเข้าลาน สุสานหอย แต่ว่าหลังจากนั้นออกเดินทางมาพ่อมันจดเวลาไว้ คืนวันที่19นี้พ่อมีโอกาสไปสังสรรค์หันษา กับบรรดาลูกรักทั้งหลายและเจ้าหน้าที่ฝ่ายโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็มีการคุยกันดีรู้สึกว่าทุกคนที่มาเขาเคารพในธรรม มีความเรียบร้อย ไม่เหมือนกับตอนกลางคืนวันที่21ที่พ่อกำลังพูดกันนี้ มีเจ้าหน้าที่ของอะไรไปรษณีย์อาจจะเป็นนายไปรษณีย์จะไม่ใช่ก็ได้ ท่านมาถึงพ่อก็แปลกใจท่านนั่งขัดสมาธิปับก็คุยแบบสบาย แต่พ่อไม่ได้ถือขวาหาความอะไรแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เสียดาย ที่ท่านแสดงออกแบบนั้นก็แสดงว่าท่านไม่ได้สนใจกับผ้ากาสาวพัส ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์สมมติให้ว่าถ้าใครครองสิ่งนี้แล้วท่านถือว่าเป็นพระ จัดว่าเป็นปูชนียบุคคล หากว่าท่านไม่เคารพในตัวบุคคลคือพ่อท่านก็ควรจะเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งท่านผู้กำกับมาท่านเห็นท่านผู้กำกับนั่งพับเพียบท่านจึงยอมพับเพียบด้วย พ่อก็คิดในใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงโปรดใครนั้นพระพุทธเจ้าทรงโปรดเมื่อเขามีความเคารพ ตัวอย่างที่ทรงเสด็จไปกรุงกบิลพัสมหานคร เมื่อจอมบพิตรอดิศรคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราชมีความเคารพ เป็นพระราชบิดาก็จริง แต่ว่าบรรดาญาติผู้ใหญ่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโปรด จนกว่าเมื่อบรรดาพระญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายถวายความเคารพอย่างจริงใจองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงเทศโปรด ฉะนั้นพ่อก็ต้องถือคติของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญเพราะพ่อถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อของพ่อ ในเมื่อพ่อไม่โปรดคนเช่นใดพ่อก็ต้องไม่โปรดคนเช่นนั้น คนที่นั่งขัดสมาธิคุยกับพระพ่อถือว่าเขาไม่เคารพในคุณพระรัตนตรัย จะทำยังไงให้พ่อสงเคราะห์โดยธรรมพ่อไม่ทำแน่ เพราะถ้าขืนทำก็ขัดพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่มาที่ทุ่งสงนี่พบแล้ว3 คน พบเห็นคนเขาขัดสมาธิคุยกับพระ ก็เป็นอันว่าปล่อยเขา เรื่องของเขาก็เรื่องของเขาเรื่องของพ่อก็เรื่องของพ่อ ผมเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เห็นกับพ่อพบพ่อทีไรท่านไม่นั่งคุกเข่าท่านก็นั่งพับเพียบ ไม่เคยเห็นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงนั่งขัดสมาธิคุยกับพ่อหรือไม่เห็นนั่งเก้าอี้คุยกับพ่อ นี่ไม่ใช่เอามาทับถมเขาแม้แต่ท่านผู้ใหญ่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกัน พ่อนั่งเก้าอี้ท่านก็ไม่ยอมนั่งเก้าอี้ท่านนั่งข้างล่างท่านก็นั่งพับเพียบ แสดงความเคารพนอบน้อมในผ้ากาสาวพัสนี่ไม่ใช่หมายความเคารพในพ่อท่านเคารพในพระศาสนา ส่วนบุคคลไม่มีความหมาย เห็นชายสามคนเขานั่งขัดสมาธิคุยกับพ่อพ่อไม่แปลกใจเพราะพบมามาก แต่เสียดายที่ธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่เข้าถึงใจของท่านผู้นี้ หากว่าท่านผู้นี้มีอำนาจในการควบคุมคนก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความทุกข์เพราะว่าบุคคลผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีความเคารพ สำหรับเทปหน้านี้ก็เห็นจะต้องจบเพียงเท่านี้นะลูกนะเพราะหมดเวลาเสียแล้ว คือเทปจะหมดสาย ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี